สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปเกี่ยวกับการเทรดเล่าสู่ฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ช่วงนี้ผมก็จะมี คลิปที่เกี่ยวกับการเทรดแล้วก็คลิปเกี่ยวกับ จิตวิญญาณนะครับ มีการแทรกมาเป็นระยะเพราะว่า ผมเองก็ให้ความสนใจเรื่องราวของการปฏิบัตินะปฏิบัติทางจิตนะครับ ภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไรฝึกจิตนะครับฝึกจิตแล้วก็มี การทำภาวนานะฮะก็จะเอาเรื่องนี้มาแทรกด้วยแล้วกัน อาจจะไม่มีคนดูแต่ผมจะทำนะเพราะว่ามันก็เป็นการ แชร์สิ่งที่ น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่มองหานะฮะก็แต่ ผมก็จะไม่ทิ้งเรื่องการเทรดนะก็จะทำการเทรดถ้าเจออะไรดีๆก็เอามาแชร์ให้ท่านได้ชมไปนะครับก็เป็นการ เหมือนกับอะไรนะ service FC ให้ได้รับข้อมูลกันต่อไปนะครับวันนี้เป็นประเด็นที่ผมได้มาจาก ทวีตของ คุณมาร์คริชชี่ที่2นะครับก็เป็นหนึ่งใน อะไรนะ Momentum Master นะครับเขาก็ได้ทวีตเกี่ยวกับประเด็นนี้ฮะ ประเด็นเกี่ยวกับความหวังครับผมเลยตั้งชื่อไว้ว่านะครับ ความหวังที่ถูกต้องสำหรับการเทรดนะครับในมุมมองของ Momentum Master นะครับ ล่าสุดนี่เหมือนแกจะมีคอร์สอะไรหรือเปล่านะเนี่ยเว็บไซต์ชื่อว่า Real Vision นะครับแกได้เนี่ยนะมีการปักหมุดไหมเนี่ย ปักหมุดครับแสดงว่าน่าจะนะฮะ <laughs> น่าจะมีคอร์สแกหรือเปล่าเพราะว่า เก็บตังค์นะครับ239เหรียญสำหรับ1ปีนะครับโอ้โห ก็ปกตินะครับคนที่สำเร็จแล้วก็ต้องทำเรื่องนี้ครับ ขายได้นะก็ไม่ว่ากันนะครับถือว่า ใคร มีตังค์มีปัญญาจ่ายก็ จ่ายไปเพื่อจะเรียนรู้กับ คนที่สำเร็จก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้เห็นมุมมองที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ คนที่ไม่มีตังค์ก็ หรือไม่อยากจ่ายก็หาความรู้ออนไลน์ไปได้ครับ น่าจะแทนกันได้แหละถ้าเราทำให้มากพอเนี่ย ก็เป็นทวีตหนึ่งที่แกพูดถึงความหวังนะครับแกบอกว่า หากคุณกำลังจะมีความหวังในตลาดนะครับ if you are go แปลนะนี่ก็ได้นะคือหากคุณกำลังมีความหวัง หากคุณกำลังจะมีความหวังในตลาด ผมอยากจะหวังว่าหุ้นนั้น มัน มีการฟอร์มตัว ตรงตามเกณฑ์ของผมมากกว่าการมีความหวังแล้วก็ ภาวนาให้มันกลับมาเท่าทุนหลังจากที่ติดดอยมานานนะเพราะว่า ความหวังของผมนั้นไม่ได้ผูกติดกับ เงินที่เสี่ยงหรือว่าหุ้นผู้แพ้นะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าดีนะคือ คุณมาร์คริชชี่นี่พยายามจะบอกว่าถ้าคุณจะหวัง อะไรจากการเทรดนะ จงอย่าหวังว่า หุ้นตัวนั้นมันจะกลับมาเท่าทุนครับคืออย่ามีความหวังกับหุ้นผู้แพ้ครับ อย่ามีความหวังกับหุ้นที่คุณติดดอยฮะ แต่จงมีความหวังว่า หุ้นตัวนั้นมันจะฟอร์มตัวดี สร้าง price action ที่จะ นำเสนอจุดซื้อที่เสี่ยงต่ำให้คุณครับ นะครับมุมมองต่างกันนะ คือถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆคือว่าคนที่เป็นผู้ชนะ เขาจะไม่ติดดอยครับเขาจะไม่ติดหุ้นครับ เขาจะรอจนกระทั่งหุ้นนั้น ทำตัวให้เขาได้เปรียบเขาจึงเข้าครับ แต่ เมื่อหุ้นนั้นมันเสียเปรียบเขาจะหนีฮะนี่เป็น mindset ของสิ่งที่เรียกว่า นักรบกองโจรเลยนะฮะ นักรบกองโจรเนี่ยคือนกสองหัวนะครับเขาจะ ไม่เป็นมิตรกับฝั่งใดตลอดกาลครับ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรครับแต่เขาจะเลือก หุ้นเฉพาะที่มันให้ประโยชน์กับเขาครับ ถ้าหุ้นตัวไหนนั้นถ้าหุ้นตัวใดที่ไร้ประโยชน์เขาจะหนีฮะเขาจะ ไม่ยอมติดหุ้นไม่ยอมติดดอยเป็นอันขาดครับ ซึ่งแตกต่างจากมือใหม่นะครับมือใหม่ หรือคนที่เป็นผู้แพ้นะครับ เขาจะ มีปัญหาเรื่องนี้ครับ เพราะว่าอะไรครับ การติดดอยนั้นผมบอกเลยว่าไม่ใช่เกิดจากหุ้นนะครับ การติดดอยต้นตอของการติดดอยไม่ใช่หุ้นครับแต่เป็น สภาพจิตและความคิดคุณฮะ วิธีคิดคุณผิดครับ คุณต้องติดดอยครับเพราะว่า กว่าที่หุ้นตัวนั้นมันจะจบรอบอะครับ มันไม่ขาดทุน วินาทีเดียว หรือนาทีเดียวเนี่ยติดลบ 50% หรอกใช่ไหม มันก็ค่อยๆลงลดลงมาครับลดลงมาครับ สมมติตอนแรกคุณขาดทุน 1% นะสักพักก็ 2% 3% 4% 5% บางที 10% ใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะ บางครั้งเป็นเดือนครับ ก่อนที่มันจะลงหนักกลายเป็น 20% 30% 40% 50% มันใช้เวลานะกว่าที่คุณจะขาดทุนขนาดนั้น ต้องถามต่อไปว่าทำไมตอนขาดทุน ระดับ 5% 10% เนี่ยคุณไม่ตัดขาดทุน เพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณมาร์คริชชี่บอกว่า เพราะว่า พวกเขาไม่มีแผนในการ ออกเลยครับไม่มีแผนการขายออกเลยโดยเฉพาะการขายตัดขาดทุนครับ พอไม่มีแผนเนี่ยเขาก็จะ ไม่ได้ทำอะไรครับ เหมือนคนที่ไม่มีสติครับไม่มีสติทำอะไรที่มันแบบไร้สติจนกระทั่งเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วเพิ่งสำนึกตัวว่าฉันทำผิดนะครับ คนไม่มีแผนก็เหมือนคนไม่มีสติครับนะฮะ พอทำเรื่องราวให้เกิดเวรกรรมใหญ่โตแล้วเพิ่งนึกสำนึกผิดได้เนี่ย สำนึกผิดได้เนี่ยก็สายกันไปแล้วครับเหมือนกันฮะคนติดดอยเนี่ย ไร้สติครับ พอรู้ตัวว่าตัวเองติดดอยเพิ่ง สำนึกได้ครับว่า ทำไมผลงานฉันถึงได้ย่ำแย่มาก ช้าแล้วครับช้าแล้วครับ ที่ช้าเพราะว่าไม่มีสติ สติก็คือการมีแผนครับว่าจะหนีตรงไหน จะตัดขาดทุนตรงไหนจะหนีตรงไหน ถ้าคุณมีสติคุณรู้นะ คุณจะไม่ยอมให้มันขาดทุนเสียหายจนกระทั่งติดลบ 40-50% เนี่ยติดดอยแหละนะติดดอย พอติดดอยปั๊บก็มีความหวังให้ ความหวังและภาวนาให้หุ้นนั้นกลับมาเท่าทุนครับ นี่เป็นความหวังผู้แพ้ครับคือหวัง ในตอนที่เขาแพ้แล้วครับ แพ้แล้วหวังให้กลับมาชนะ หรือกลับมาเสมอตัวครับ แตกต่างจากผู้ชนะนะครับผู้ชนะเขาจะไม่ ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในมุมที่อับอยู่ในมุมที่เป็น ผู้แพ้หรือสุ่มเสี่ยงเด็ดขาดเขาจะหนีครับหนีก่อนแล้วก็รักษาตัวให้รอดก่อน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม risk management หรือการบริหารความเสี่ยงจึงจำเป็นไง คนที่เข้าใจการบริหารความเสี่ยงนั้นโอเคละ เขาอาจจะยังไม่รวยหรอกแต่ เขาจะรอดได้ครับ เมื่อคุณรอดได้ครับโอกาสที่คุณจะรวย ก็มีครับ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าคุณยังไม่รอดนะคุณยังเล่นหุ้นและติดดอยในแบบที่ ยอดสูงเนี่ยนะหมายความว่า คุณยังไม่รู้วิธีการบริหารความเสี่ยงซ้ำไปแบบนี้อันตรายอันนี้อยู่ยากครับคุณจะมีความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากนะครับ ก็เสริมคำคมพี่มาร์คนะครับเกี่ยวกับความเสี่ยงว่า ถ้าไม่มีวินัยนะ คุณก็ไม่มี กลยุทธ์ครับ เมื่อคุณไม่มีกลยุทธ์ คุณก็จะเทรด ด้วยความหวังและโชคครับแบบนี้เละเทะครับนะฮะ อีกคำคมหนึ่งบอกว่าความหวังมันไม่ใช่กลยุทธ์หรอกนะ จงแยกความแตกต่าง ที่ละเอียดอ่อนระหว่างสัญชาตญาณกับความปรารถนานะครับเพราะว่าความหวังนั้นไม่ใช่กลยุทธ์นะฮะ สุดท้ายครับ ความสำเร็จในระยะยาวในตลาดหุ้นนั้นไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับ ความหวังและโชคเลยนะ นักเทรดหุ้นผู้ชนะนั้นเขาจะมีกฎ แล้วก็มีแผนที่วางมาไว้ อย่างละเอียดและรอบคอบนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะ เป็นนักเทรดที่อยู่รอดนะครับ และเป็นผู้ชนะนั้นต้องมีแผนนะครับ จงเทรดตามแผน ไม่ใช่เทรดตามโชคและความหวังนะครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณมีแผนนะครับ โดยเฉพาะแผนการเข้าและออก ที่ชัดเจนนะครับ คืออาจจะยังไม่ถึงขั้นเนี้ยบหรอก แต่คุณรู้ว่าคุณจะเข้าตรงไหนออกตรงไหนเนี่ย เหตุผลในการเข้าออกคืออะไร ที่อยู่บนพื้นฐานของ risk reward ที่เหมาะสมที่ทำเงินนะครับ เมื่อนั้นคุณรอดละ ในช่วงแรกอ่ะ คุณจะไม่ถึงขั้นรวยหรอก แต่คุณรอดละ การรอดนี่เหมือนการรอเวลาครับ รอเวลาที่คุณจะชนะครั้งใหญ่นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ